สำหรับ RollCake ของฟาร์มเฮาส์นะครับบอกได้เลยว่าอร่อยทุกกลิ่นทุกรสชาติเลยครับซึ่งวันนี้นะครับพลขอเลือกเอาเค้กโรลกลิ่นนมฮอกไกโดนะครับมาหั่นเป็นคำเล็กๆนะครับพอดีคำสองคำครับแล้วก็มาเคลือบด้วยช็อกโกแลตที่มีรสชาติของมัทฉะครับ เค้กโรลหนึ่งชิ้นพลหั่นออกมาเป็นสามชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบช็อกโกแลตที่มีรสชาติของมัทฉะครับซึ่งก่อนที่เราจะชุบเนี่ยนะครับเราจะแช่ให้เค้กเย็นเล็กน้อยโดยนำเข้าช่องแข็งห้านาทีครับ ในระหว่างที่เราแช่เค้กในตู้เย็นนะครับนำจานนะครับมาขึงด้วยฟิล์มถนอมอาหารเตรียมไว้ก่อนเลยครับ นำน้ำสะอาดใส่หม้อตั้งไฟพอเขาเดือดเราก็ลดความร้อนลงนำไวท์ช็อกโกแลตนะครับใส่ลงในชามผสมที่สามารถทนความร้อนได้นำไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะครับเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย คนให้ละลายดีพอละลายดีแล้วใส่ผงมัทฉะตามลงไปครับ คนนะครับให้มัทฉะ ละลายดีครับ การที่เราใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปในช็อกโกแลตเล็กน้อยจะทำให้เวลาที่เราเอา RollCake มาชุบนะครับเขาสามารถเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องครับช็อกโกแลตของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำเค้กออกมาจากตู้เย็นเลยครับ ในการทำงานนะครับเราจะใช้ตะแกรงนะครับพาดบนชามของ มัทฉะช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ใช้ช้อนตักราดตัวช็อกโกแลตลงไปนะครับราดให้ทั่วชิ้นดีครับ หลังจากที่ราดทั่วแล้วนะครับเราจะเคาะเบาๆครับ เพื่อให้ช็อกโกแลตส่วนเกินหลุดออก นำมาพักบนจานที่เราคลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับใช้มินิเพรสเซลนะครับชิ้นเล็กๆตกแต่งด้านข้างเพื่อความสวยงามครับ มัทฉะช็อกโกแลตไส้เค้กโรลนมของเราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นเลยครับเขาสามารถเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับพักไว้ครับบนจานที่คลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหารประมาณสักห้านาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ตัวช็อกโกแลตที่เราทำเนี่ยนะครับเนื่องจากมีส่วนประกอบของน้ำมันมันจะทำให้ช็อกโกแลตสามารถเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับแต่ถ้าเผื่อเราต้องการจะทำเตรียมไว้ล่วงหน้า เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วเราจะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้เค้กของเราจะไม่แห้งนะครับเพราะว่าตัวเค้กเนี่ยถูกคลุมด้วยช็อกโกแลตทั้งชิ้นครับและนอกจาก RollCake นะครับกลิ่นนมฮอกไกโดเพื่อนๆสามารถใช้กลิ่นอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นส้มกลิ่นวานิลาใบเตยหรือว่ารสกาแฟนะครับและที่สำคัญครับเวลาที่เรากัดเข้าไปเนี่ยครับเราจะได้เนื้อสัมผัสของความกรอบของช็อกโกแลตที่อยู่ด้านนอกตัดกับความนุ่มของเค้กที่อยู่ด้านในเข้ากันได้ดีทีเดียวลองทำครับ